กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ แม่นไผว่า ฉันนี่แหละค่ะ ไปไปสิพาไปหาเลาะกิน มื้อนี้มีโอกาสได้ผ่านมาแถวอากาศอำนวย ก็เลยหนหวยอยากกินกาแฟ เอาเสิร์ชเบิ่งดู แถวนี้มีร้านกาแฟใดคักๆแน่ และฉันก็มาเจอ มิตรไทย coffee ในเวอร์ชันอีบ้านนอกแลนด์แหม ป๊าดถึกใจคักหลาย มัก โอ้ย มัก มักบรรยากาศแบบนี้ ท้องทุ่งท้องนาสีเขียวละลานตา โอ้ย สะออน อันบาริสต้าคะ มีน้ำหยังแซ่บๆแน่จ้า แซ่บทุกอย่างจ้ะ งั้นเอาชาเขียวชาไทยโกโก้อเมริกาโน่เอสเพรสโซ่มาอย่างละหนึ่งจ้า พวกเธอเบิ่งมุมนี้ เธอมาทำให้ละลาย โดนสาปให้ตายแล้วตายอีก โอ้ย ใครที่อยากตามไปก็ตามไปเด้อ บรรยากาศร้านดีคัก บอกได้คำเดียว ฟิน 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 อยากไปอีก